การเติบโตของเครื่องแลกเหรียญในปัจจุบัน เครื่องแลกเหรียญพัฒนามาไกลตั้งแต่ถูกประดิษฐ์ขึ้นครั้งแรกในศตวรรษที่ ยี่สิบ เครื่องแลกเหรียญในปัจจุบันมีความก้าวหน้าและซับซ้อนมากขึ้น โดยผสมผสานเทคโนโลยีขั้นสูง และคุณสมบัติที่ทำได้อย่างรวดเร็ว แม่นยำ และเป็นมิตรกับผู้ใช้มากกว่าที่เคยเป็นมา ปัจจัยสำคัญประการหนึ่งที่สนับสนุนการเติบโตของเครื่องแลกเหรียญในปัจจุบัน คือการใช้ตัวเลือกการชำระเงินแบบไม่ใช้เงินสดที่เพิ่มมากขึ้น เช่น บัตรเครดิต บัตรเดบิต และแอปชำระเงินผ่านมือถือ เนื่องจากผู้คนเลือกใช้วิธีการชำระเงินเหล่านี้ ความต้องการเครื่องแลกเหรียญก็เพิ่มขึ้น เนื่องจากเป็นวิธีที่สะดวกสำหรับผู้คนในการแปลงเงินสด เป็นสกุลเงินที่เล็กลงสำหรับตู้จำหน่ายสินค้าอัตโนมัติ เครื่องซักผ้า และแอปพลิเคชันที่คล้ายคลึงกัน อีกปัจจัยหนึ่งที่ผลักดันการเติบโตของเครื่องแลกเหรียญ คือการใช้เทคโนโลยีบริการตนเองเพิ่มมากขึ้นในอุตสาหกรรมต่างๆ ด้วยตู้บริการตนเองและเครื่องจักรที่แพร่หลายมากขึ้น ในร้านขายของชำ สนามบิน และพื้นที่สาธารณะอื่น ๆ เครื่องแลกเหรียญจึงกลายเป็นส่วนสำคัญของระบบนิเวศบริการตนเอง ช่วยให้ลูกค้าได้รับการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วและง่ายดาย นอกจากปัจจัยเหล่านี้แล้ว ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยียังมีบทบาทสำคัญในการเติบโตของเครื่องแลกเหรียญ เครื่องแลกเหรียญสมัยใหม่ใช้เซ็นเซอร์ไฮเทค เครื่องสแกน และกลไกการคัดแยกเพื่อนับและคัดแยกเหรียญอย่างแม่นยำ ทำให้กระบวนการรวดเร็วขึ้น มีประสิทธิภาพมากขึ้น และแม่นยำยิ่งขึ้นกว่าที่เคยเป็นมา โดยรวมแล้ว การเติบโตของเครื่องแลกเหรียญในปัจจุบัน เป็นผลมาจากปัจจัยหลายอย่างรวมกัน รวมถึงการใช้ตัวเลือกการชำระเงินแบบไม่ใช้เงินสดที่เพิ่มขึ้น การนำเทคโนโลยีบริการตนเองมาใช้ และความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีที่ทำให้เครื่องแลกเหรียญเหล่านี้รวดเร็วขึ้น แม่นยำขึ้น และเป็นมิตรกับผู้ใช้มากขึ้น